สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้อากาศดีมีแดดจ้า สิไปย่างไปหาเบิ่งผักกินจ้ะพี่น้อง เราสิไป หาผักข้างรั้ว ตามสวนเขาพี่น้อง ตามสวนหญ้าเขา วันนี้ว่าสิไปเบิ่งผักฟันสิงโตไปแกงผักขี้เหล็กพี่น้อง ก่อนสิไปเบิ่งมาเบิ่งบรรยากาศก่อนจ้ะ พูด สวัสดีจ้าวันนี้สิพามาเก็บ ดอก เรียกว่าต้น Löwenzahn จ้ะพี่น้อง ดอกฟันสิงโตจ้ะ นี่จ้ะ สิเก็บไปแกงผักขี้เหล็กพี่น้อง หาถุงใส่ อืม เอามีดตัดเอาจ้ะพี่น้อง อืม โอ้ จะเอาไปแกงขี้เหล็กจ้า นี่อีกผักชนิดหนึ่งพี่น้อง อันนี้หญ้าเอ็นยืดจ้ะพี่น้อง ที่เขา เอาไปใส่แทนยานาง คั้นเป็นน้ำแทนใบยานางแกงหน่อไม้จ้ะพี่น้องนี่จ้ะ กำลังขึ้น อ่อนๆเลยจ้ะ อันนี้ก็สิ เก็บไป ไปแกง ฟันฟันสิงโตพี่น้อง กำลังขึ้นอ่อนๆเลยจ้ะ เอานี่มาถึงบ้านแล้วจ้ะ นี่จ้ะต้นฟันสิงโตที่เก็บมาได้เด้อพี่น้อง เอ็น อยู่นี่เขาเอิ้น Löwenzahn พี่น้องมี สรรพคุณทางยาหลายจ้ะเป็นยาระบายอ่อนๆ ผู้ใดบ่เคยกินก็กินน้อยๆก่อนอย่ากินหลายเด้อจ้ะนี่มาเบิ่งใบของเขาสิหยิกๆแบบนี้จ้ะแล้วก็สิเป็นกอแบบนี้ดอกจูมเขาเป็นจั่งซี้จ้ะ นี่ เป็นกอเป็นพุ่มแบบนี้จ้ะ นี่ดอกที่บานแล้วพี่น้อง นี่ ดอกค่ะ เด็ดออกจั่งซี้ก็สิมีน้ำนมออกมาจ้ะ กวางๆแบบนี้จ้ะ เป็นยาระบาย เป็นยารักษาโรคเกาต์ ทางจีนเขามาเอาไปเป็นยาพี่น้อง ดอก ดอกบานเขาก็เฮ็ดเป็นชาได้จ้ะ อันนี้รสชาติมันก็สิออกขมๆจักหน่อย ดอกจูมทั้งนี้สิแซ่บจ้ะ ผู้ใดเป็นโรคเกาต์เอามาหากมันมาต้มเป็นชา ใบมาตากแดดเป็นชาก็ได้พี่น้อง ยาระบายอ่อนๆ ผู้ใดท้องอืดท้องเฟ้อกินได้จ้ะนี่ เฮาคนไทยมักมาแกงแทนผักขี้เหล็กพี่น้อง แซ่บจ้ะ ขมลอมๆเด้จ้ะพี่น้อง ผู้ใดธาตุบ่อย่ากินหลายเด้อจ้ะ จะขี้จูดๆ มาสิมาล้างกันจ้ะ มันถ้าล้าง เวลาล้างสิล้างยากจักหน่อย เพราะมันมีดินพี่น้อง เปิดน้ำผ่านแล้วจ้ะนี่ วันนี้สิมากินแกงผักขี้เหล็กฝรั่งพี่น้อง นี่พี่น้อง แกงฟันสิงโต สุกแล้วจ้ะ ผักขี้เหล็กเมืองนอกพี่น้องจ้ะ แกงเดี๋ยวต้นฟันสิงโตพี่น้อง สดเบิ่งแซ่บบ่ อืม ขมแหลมๆ แซ่บๆ ขมนิดๆ แซ่บพี่น้องแซ่บแทนผักขี้เหล็กจ้ะ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เป่าไว้ อืม แซ่บ แซ่บจ้ะ ขมแหลมๆพี่น้อง นี่ประโยชน์แล้วจ้ะ แซ่บพี่น้อง คลิปนี้เอาซ้ำนี่เด้อจ้ะพี่น้องขอตัวไปกินข้าวกันเด้อจ้าแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บแกงดอกฟันสิงโต สวัสดีจ้า